สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี FC ลูกค้านะคะที่กำลังรับชมวิดีโอนี้อยู่นะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบเจอกับช่อง เอมมี่ Used Car อีกแล้วนะคะ วันนี้นะจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่กันเลยนะคะ คันนี้นะเป็นนิสสัน NAVARA นะคะ คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ ที่เอามา turn เจ้าของเดิมเนี่ยนำมา turn นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ คันนี้นะคะบอกเลยนะว่าเป็นรถปี 2013 นะคะ คันนี้ราคาเราเปิดตัวอยู่ที่ 285,000 บาทนะคะ 285,000 บาท คันนี้นะเป็นสเปคนิสสัน NAVARA 2.5 SE นะคะ ปี 2013 นะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะ ใครได้ไปเนี่ยใช้งานก็ค่อนข้างจะคุ้มนะ เนื่องด้วยราคาอยู่ที่ 200,000 กว่าบาทเองนะคะ จะใช้ขี่ในสวนนะคะ ขี่ ในอำเภอจังหวัดหรือขี่ใช้งานเป็นประจำก็บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์ต่อการใช้งานแน่นอนค่ะ คันนี้นะคะผ่อนเพียงเดือนละ 5,000 กว่าบาทถึง 6,000 เท่านั้นเองนะคะรถราคาดีปีใหม่นะคะไม่ค่อยได้มีเข้ามาบ่อยๆ ที่สำคัญเลยคันนี้นะคะสภาพเนี่ยคือสวยงาม นะคะคันนี้สภาพคือสวยงามพร้อมใช้เลยนะคะ คันนี้เนี่ยไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟหน้า multi reflector นะคะ ไฟหน้า multi reflector เนาะแล้วก็กระจังหน้าโครเมียมนะคะ กระจังหน้าโครเมียมแท้นะคะแล้วก็กระจังหน้าด้านในเนี่ยสีดำเป็นรังผึ้งนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้นะคะคุณลูกค้าขาคันนี้นะคันนี้ค่อนข้างจะสวยงามเลยนะ เจ้าของเดิมเนี่ยดูแลรักษานะคะ ค่อนข้างจะดูแลรักษาเลยใครที่อยากหารถเอาไว้ใช้ขี่ในสวนนะคะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะ ราคาดีราคางามแน่นอนซื้อสดคันนี้ไม่มีแวตนะคะ จบที่ราคานี้ได้เลย 285,000 บาทนะคะ มาลองรถมาต่อหน้างานได้เลยค่ะนะคะ โอเค คันนี้เนี่ยไฟเลี้ยวนั้นจะอยู่ที่กระจกมองข้างของตัวรถเลยทั้งสองฝั่ง นะคะ เป็นสีเทาดำนะคันนี้นะสีเทาดำสีเดิมนะ สีเดิมที่มากับตัวรถเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวพาชมภายในกันเลยคันนี้เป็น cab นะคะ เป็นตัว cab นะ เป็น NAVARA ตัว cab 2.5 SE นะคะคันนี้นะพวงมาลัยเดิมนะพวงมาลัยหุ้มหนังเดิมนะคะ ของเดิมเลยจากตัวรถที่มาจากศูนย์เลยนะคะ เกียร์ manual 6 speed ค่ะ แอร์อนาล็อกปรับมือค่ะ นะคะ ส่วนเครื่องเล่นเนี่ยเป็นเครื่องเล่น CD FM AUX วิทยุคือใช้ตรงนี้ได้หมดเลย สามารถ เชื่อมต่อต่างๆนะคะ ตรงนี้ได้เลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ นะคันนี้น่าใช้งานนะ รับประกันเลยเรื่องสภาพนะว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำกลับสีกรอไมล์มาแน่นอนนะคะคันนี้นะ เป็นนิสสัน NAVARA 2.5 SE นะคะ ปี 2013 ราคา 285,000 บาท เลขไมล์อยู่ที่ 265,000 โลนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลน้ำมันล้วนนะคะคันนี้นะ รถมือเดียวนะมาอยู่ที่เพชรยนต์เป็นมือที่2นะคะคันนี้นะเบาะใหม่นะคะ ได้เบาะหนังใหม่เลยนะคันนี้นะเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายสีขาวนะ สวยงาม นะคะ เบาะใหม่เลยนะ เบาะเพิ่งหุ้มใหม่เลยนะคะ ฝ้าเพดานด้านบนนะคะ ไม่มีรอยยันอักขระนะคะ สภาพดีนะคันนี้นะ ราคาก็ดีนะคะ ราคา 285,000 บาทค่ะนะคะ กระจกมองข้างนี่เป็นปรับไฟฟ้ากระจกทั้งสองฝั่งเนี่ยเป็นปรับไฟฟ้าเนาะกระจก นะคะที่ประตูรถนะคะ เสียงปิดประตูก็ยังแน่นอยู่คันนี้นะ เดี๋ยวล้อหลัง เดี๋ยวใส่แม็กให้นะคะ เพราะว่าเจ้าของเดิมก็ให้แม็กมานะ เดี๋ยวรอเปลี่ยนนะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาเลย ก็จะเห็นสภาพสดๆอย่างนี้เลยนะคะ ไฟท้าย multi-reflector นะคะของ NAVARA ตัวนี้บอกเลยว่า อึด ถึกทนแน่นอนนะ ใช้งานได้อย่างดีเยี่ยมเลยสมบุกสมบันแน่นอนค่ะนะคะแล้วก็ราคาตัวนี้นะ285,000 บาท ลูกค้าซื้อไปใช้งานไม่เสียดายเงินแน่นอนนะคะ เพราะว่าใช้งานได้จริงนะขนของบรรทุกได้เยอะด้วยนะคะสำหรับใครที่ กำลังนะคะมองหา รถใช้ในสวนนะคะหรือใช้จ่ายในครอบครัวหรือขี่ เล่นๆนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมส่งห้องเครื่องกันเลยดีกว่าค่ะ มาค่ะ ตอนนี้นะคะ เราได้อยู่ในส่วนของห้องเครื่องตัวรถนิสสัน NAVARA คันนี้แล้วนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะห้องเครื่องค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบนะคะ เครื่องไม่ดังไม่เยิ้มแน่นอนนะคะแล้วก็ไม่มีการถูกการชน ไม่มีการเปลี่ยนคานหน้า ไม่มีการชนมาอย่างแน่นอนค่ะนะคะฝากระโปรงทุกอย่างก็ยังเป็นของเดิมอยู่ นะคะฝากระโปรงเดิมนะฝากระโปรงเดิมนะของแท้เลยนะคะ มีตาสติกเกอร์จากโรงงานต่างๆนะคะ แล้วก็แผ่นกันความร้อนนะคะ ก็ยังเป็นของเดิมอยู่นะ ให้ติดมากับตัวรถเลยนะคะ รอยน็อตต่างๆเนี่ยให้ชมกันเลยนะคะ ว่าไม่เคยถูกการชนมาแน่นอน เจ้าของเดิมค่อนข้างจะรักษานะ รอยน็อตต่างๆ ทุกอย่างไม่เคยถูกการถอดนะคะ ดูเลยรอยน็อตต่างๆนะคะ สภาพดีมากๆนะคันนี้นะ ราคา 285,000 บาทคุ้มแน่นอนนะ อย่าตัดสินใจนานนะ ก่อนที่จะพลาดโอกาสดีๆ อย่างนี้ไปนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะนะคะราคาดีงามมากๆนะคะ 285,000 บาทนะคะสำหรับใครที่อยากมาลองชมมาลองดูก็มาได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ โอเคนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถที่เอมี่เพิ่งรีวิวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือ Nissan Navara นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.5 SE ปี 2013 นะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0967252736 นะคะ เบอร์ก็จะอยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรนี้นะคะ ก็เจอไลน์เอมี่เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่อยากมาลองชม อยากมาลองขับนะคะ หรือตามหารถรุ่นไหนอยู่นะคะ ก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย หรือมาที่บริษัทเลยก็ได้นะคะ ตั้งอยู่ที่เสรีไทยนะคะ เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ ถ้ามาไม่ถูกก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเอมมี่จะส่ง location ให้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์เปิดทำการทุกวันนะคะ9โมงเช้าถึง5โมงครึ่งนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ก่อนจากกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ